ของชาวบ้านในพื้นที่บ้านไทยจังโหลนที่จังหวัดสงขลานะคะคุณผู้ชมที่ตอนนี้เขาได้ร่วมกันฟื้นฟูโครงการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนมีกองทุนละหนึ่งล้านบาทกลับมาได้สำเร็จค่ะ โครงการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองกองทุนละหนึ่งล้านบาทของชาวบ้านในพื้นที่บ้านไทยจังโหลนในตำบลสำนักขามอำเภอเมืองสะเดาจังหวัดสงขลาสามารถกลับมาดำเนินการได้อีกครั้งนะคะโดยใช้ระยะเวลาเพียงสามเดือนหลังจากที่ประสบปัญหาและล้มเหลวมานานกว่าสิบสี่ปีโดยความร่วมมือของชาวบ้านในชุมชนทำให้ปัจจุบันมีชาวบ้านกว่าแปดสิบคนกลับเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกในโครงการนี้อีกครั้งโดยไปลงทะเบียนรายชื่อที่ศาลาประชารัฐกลางหมู่บ้านเพื่อรับสิทธิ์ในการกู้ยืมค่ะเบื้องต้นจะพิจารณาอนุมัติเงินรายละ หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และ สองหมื่น บาท พร้อมกับย้ำด้วยนะคะว่าให้นำเงินไปลงทุนหรือใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดที่สำคัญต้องผ่อนชำระตรงเวลาเพื่อให้เงินของกองทุนนั้นงอกเงยและสามารถนำเงินมาใช้เพื่อสาธารณประโยชน์ได้หรือนำไปช่วยเหลือชาวบ้านรายอื่นๆทำกิจกรรมต่างๆให้กับหมู่บ้าน